เข้าร่วม mini workshop ทุกท่านนะครับ วันนี้ เราจะมา เล่าเรื่องการใส่ ICD นะครับ ซึ่ง ช่วงนี้นะครับโรงพยาบาลของเราก็เปิดเต็มเวลา 24 ชั่วโมง นะครับเคสเข้ามาเยอะนะครับ เคส trauma ก็เริ่มเยอะถ้าเคสที่มีโอกาสที่จะใส่ ICD เนี่ยก็เริ่มเยอะขึ้น อันนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาทบทวนเรื่องการใส่ ICD นะครับ สำหรับเคส ICD เนี่ย ก็มีหลายชื่อนะที่เราคุ้นๆกันอยู่นะเช่นบางที่เขาจะใช้ว่า tube thoracostomy หรือ chest tube insertion นะครับซึ่งก็คือการใส่สายระบายเข้าไปในช่องเยื่อหุ้มปอด เพื่อที่จะระบายเอาน้ำเอาหนองหรือเอาเลือดออกจากเยื่อหุ้มปอดนะครับ บางทีก็ถือว่าเป็น ในบางสถานการณ์นะครับ ก็ถือว่าเป็น life saving procedure ร่วมด้วย วันนี้นะครับอุปกรณ์ที่เรามาดูนะครับเริ่มแรกอันนี้สำหรับพยาบาลนะครับ ก็เข้ามาดูด้วยนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยอุปกรณ์ก็มีอันที่หนึ่งนะครับก็เป็น blade นะครับ blade พร้อมใบมีดเบอร์ 11 นะครับเบอร์ 11 นะครับ อันที่สองนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ curve clamp นะครับเราก็มีขนาดกลางนะครับ อันนี้เตรียมขนาดใหญ่ไว้ให้ด้วยสำหรับใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยมีเป็น muscular man นะครับถ้ามีกล้ามเนื้อเยอะๆบางทีขนาดนี้อาจจะแบกไม่เข้าแรงไม่ถึงนะครับ อันต่อมานะครับก็เป็น needle holder นะครับ needle holder กรรไกรตัดไหมนะ clamp นะครับ syringe 10 cc แล้วก็เข็มรอยาชานะครับ silk นะครับ silk เนี่ยเราใช้เบอร์ใหญ่เบอร์0เนี่ยถ้าไม่มีก็เบอร์ 10 ได้ นะครับหรือถ้าหาไม่ได้จริงๆไนลอนต้อง220นะครับ ก๊อซนะครับก๊อซก็จะมี 4x4 แล้วก็เป็น wire gauze แต่เป็น wire gauze ร่วมด้วย เข็มถ้าเราใช้เป็น silk ชนิดที่ไม่มีเข็มเราต้องใช้ cutting ด้วยใช้เข็ม cutting ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับอีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็คือ chest tube นะครับหรือบางทีก็เรียก thoracic tube นะครับของเราตอนนี้เราจะมี ให้เลือกอยู่ 2 อันนะฮะสองสาย อันนี้ก็คือเป็นสายเหลืองธรรมดานะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นที่เราคุ้นเคยในสมัยก่อนนะครับ อันนี้มีข้อดีก็คือราคาถูกนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือไม่มีรูมาให้ เราต้องตัดเอง แล้วก็ที่สำคัญ มันไม่มี mark เราจะไม่รู้ว่าเราใส่ลึกแค่ไหน นอกจากเราจะวัดแล้วก็ mark เองนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสาย commercial นะครับ ข้อดีของมันก็คือ จะมีรูมาให้ แล้วก็มี marker เป็นขีดด้วยนะครับ และที่สำคัญเขาจะมีแถบสีนะครับ เวลาเอ็กซเรย์จะมองเห็นแถบสีด้วยจะให้เรารู้ได้ว่าใส่เข้าไปลึกแค่ไหนนะ tube ของเราอยู่ที่ไหนตำแหน่งไหนนะครับ ของเรานะครับ tube นะก็จะมี marker เนี่ย marker ก็เป็นรูนะฮะอันนี้2เขาบอกตำแหน่ง2เซน4เซน6เซน8เซนแล้วก็10เซนอันนี้เขาวัดจากรูสุดท้ายนะจากรูสุดท้ายนะครับ การเลือกขนาด สาย tube นะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่ด้วย indication อะไรนะครับถ้าเป็นลมถ้าเป็น non-trauma ก็เบอร์เล็กได้ นะครับก็ไม่เกิน24ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็น trauma ก็28ขึ้นนะครับถ้าเดิน drain เลือดเดินน้ำเดินหนองในบางทีต้องใช้เบอร์ใหญ่นะใน ATLS ล่าสุดเขาให้ใช้เบอร์28ถึง32ได้ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะอย่าลืมนะครับอันนี้ใส่สายตัวนี้แล้วยังไม่พอเราต้องมีอุปกรณ์ระบบ drain ด้วยนะครับ มาดูตอนนี้นะครับ ระบบ drain ของเราเป็นทุกวันนี้เรามีแบบขวดแก้วนะครับแบบขวดแก้วคือระบบ drain เนี่ยมันจะมีหลายระบบให้เราเลือกทุกวันนี้นะแบบขวดแก้ว เราจะสามารถต่อ แบบ1ขวด2ขวด3ขวดนะฮะ แบบ1ขวดนะครับ ก่อนอื่นนะครับเวลาเราจะต่อเนี่ย จะต่อขวดเนี่ยเราต้องต่อแบบ sterile นะครับให้มันทุกอย่างแบบ keep sterile ทั้งนั้นนะฮะ แบบขวดแรก นะครับก็จะเป็น underwater seal ทำหน้าที่เป็น underwater seal มันจะมีขวดแล้วก็มีแท่งแก้ว2แท่งคือแท่งยาว กับแท่งสั้น นะครับแท่งยาวเนี่ย เวลาเราต่อเราจะต้องจุ่มลงไป ในน้ำ sterile water เนี่ย2เซนติเมตรนะครับขอสายหน่อยครับ
สายยาว
เอาสายยาวสายยาวครับสายยาว ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับ drain ลมนะครับ drain ลมคือหลักการก็คือถ้าเป็นลมเนี่ยเขาจะ drain จากในจุดที่บริเวณความดันสูงไปสู่ที่ความดันต่ำนะครับแล้วก็ถ้าเป็น drain พวกน้ำพวกเนี้ย ก็จะ drain จากที่อยู่ที่สูงลงไปที่ต่ำนะครับขวดนี้นะครับ underwater seal เนี่ยมันจะทำหน้าที่2อย่าง คืออันที่1ป้องกันไม่ให้ลมย้อนเข้านะย้อนเข้าทางผู้ป่วย อันที่1อันที่2ควบคุม pressure ใน thoracic pressure ถ้านี้จุ่มลงไป2เซนติเมตรนะครับก็หมายถึงว่าช่องโหว่ตัวนี้ ควบคุมไปที่บวก2เซนติเมตรน้ำนะครับขอปิดด้วยน้ำ ดูนะครับเวลาเราเตรียมเนี่ย ให้เป็น sterile water ไว้ใช้แท่งยาวจุ่มไป2นะครับ ในกรณีที่ เราจะมี drain พวกมี ที่เป็น fluid ไม่ว่าจะเป็น pleural effusion เป็น hemothorax นะ พวกนี้นะครับเราต้องมี reservoir ต้องต่อแบบ2ขวดนะครับ นะคือขวดนี้ก็ต่อเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ทำทั้งที่เป็น underwater seal เหมือนเดิมนะครับ สองขวด ขวด reservoir นี้นะครับ ก็จะมีเป็นแท่งสั้นสองแท่งนะครับขวดนี้ไว้แค่รับ fluid เฉยๆนะครับ การต่อนะครับ ไอ้ขวดเดิมนี่แหละนะครับ ที่ underwater seal ต้องมีไว้เหมือนเดิมนะฮะ ต่อจากแท่งยาวนะฮะต่อจากแท่งยาวช่วยนะครับ ไปต่อแท่งสั้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เรา drain มีทั้งลม มีทั้งเลือด มีทั้งหนองอยู่เลือดพวกนี้อยู่ด้วยกันนะครับ พวกเลือดเนี่ย มันก็จะไหลลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนลมก็จะออกมาทางนี้แล้วก็ปุดๆไปทางนี้เหมือนกันนะครับ อันหนึ่งก็คือต้องให้ออกซิเจนด้วยนะครับ อันที่สองมอนิเตอร์เราต้องมี1มอนิเตอร์ออกซิเจน sat ออกซิเจน
เติมใส่มือ
vital sign พวก BP นะครับ แล้วก็มอนิเตอร์ ECG ให้ด้วยนะครับ
อืม
ที่เรามอนิเตอร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็เข้ามาสู่ของกระบวนการ เตรียมจัดท่าผู้ป่วยนะครับ ถ้าผู้ป่วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนไข้ trauma ที่จำเป็นต้องทำ spine protection เนี่ย อันนี้ก็ต้องนอนราบอยู่แล้วถ้าคนไข้ trauma นะครับ แต่คนไข้กลุ่มอื่นที่ไม่จำเป็นต้อง protect spine ต่างๆเนี่ย ก็ให้นอนหมุนหัวสูงประมาณ 30 องศา นะครับ ถ้าผู้ป่วยนะครับ ให้นอนนะครับกางแขน เรากางแขนข้างที่เราจะใส่ ICD ออกให้กว้างที่สุดนะฮะ ถ้าไม่มีอะไรต้องห้ามเนี่ย กางแขนแล้วก็งอพับอย่างนี้ได้นะครับ ตำแหน่งที่ต้องใส่ ICD นะครับ ไอเดียเลยก็คือนะครับ ให้อยู่ในบริเวณ triangle of safety นะครับ คือเอาให้ได้ intercostal space ที่ 4 ที่ 5 ตรง just anterior to axillary line นะครับ ถามว่า triangle of safety เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ นะ ตัวนี้ขอบตัวนี้ขอบด้านข้างของ pectoralis major นะครับ อันนี้มุมนี้นะฮะ อันนี้ขอบด้านหนึ่งของสามเหลี่ยม อีกด้านหนึ่งก็คือ ขอบของ latissimus dorsi นะครับนะฮะส่วนฐานนะครับ ฐานของสามเหลี่ยมในแนวของ nipple line นะครับ nipple line นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยตัวนี้จะอยู่ใน intercostal space ที่ 4 หรือบางคนต่ำลงมาหน่อย ก็จะมาทับที่ rib 5นะครับ rib 5นะครับ intercostal space ที่ 4 หรือ rib 5ถ้าเราลากลงมาเนี่ยเราจะใส่ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ นะตัวนี้ได้4นะลงมาต่ำกว่านี้ก็ได้5นะ anterior mid line ก็อยู่ราวๆนี้แล้วก็ mark ไว้นะครับ แต่ในกรณีที่เป็นผู้หญิงนะครับ บางที nipple เขาจะหย่อนคล้อยอย่างเนี้ยเราจะมาหย่อนแบบเขาไม่ได้นะครับ วิธีที่ดีที่สุดก็คือ นับ rib เอา เพราะว่า rib ช่องของ rib เนี่ย มันไม่เคลื่อนแน่นอนนะครับ นับยังไงครับวิธีนับ rib นะครับ ถ้าเป็นคนตัวผอมเนี่ยจะง่ายนะครับแต่ถ้าคนตัวโตเนี่ยจะยากนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็น sternal angle ใช่ไหมครับถ้าเป็น rib 2 rib 2นะมันจะมาต่อเชื่อมกับตรง sternal angle นะครับเหนือต่อไปเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นช่อง rib ที่ 1 ต่ำกว่าที่คลำได้ตรง sternal angle เนี่ยมาเนี่ยช่องเนี้ยมันจะเป็น intercostal space ที่ 2คลำไล่มาก็เป็นที่3นะ ไล่มาเรื่อยๆก็เป็นที่ 4 อันนี้คนนี้ตรง nipple line พอดีนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดเราหาไม่เจอจริงๆคนไข้อ้วนอะไรจริงๆเนี่ย เราเจอ nipple line ตรงเนี้ย แต่ก็ safety นะครับเจาะเข้าไปเลยพวกนี้จะ safe นะครับ ทำไมถึง safe นะเพราะว่า ถ้าดูในเรื่องของ diaphragm นะครับ anatomy ของ diaphragm เนี่ย ถ้าเป็นด้านหน้าเนี่ยมันจะเกาะอยู่ข้างหลัง xiphoid process นะครับแล้วก็ถ้าเป็น costal part เนี่ยมันจะเริ่มเกาะจาก rib 7ลงมานะครับถ้าเรา intercostal space ที่ 4 ที่ 5 มันก็อยู่ระหว่าง rib 4 5 กับ rib 5 6นะฮะ rib 5 6 อันนี้คือ safe นะครับถ้าเรา ลากอย่างนี้ซ้ายแล้วก็เจาะ ถ้าหาไม่เจอก็เจาะตรงกลางเลยนะครับ สิ่งที่ควรระวังนะครับหลีกเลี่ยงก็คืออันที่1นะ ถ้าคนไข้ผู้หญิงพยายาม หลบ เนื้อ breast นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้โอกาสมันจะ bleed ได้สูงนะครับ อันที่2นะครับอย่าขึ้นมาสูงเกินไปถ้าถูกกล้ามเนื้อนะ pectoralis major หรือว่าเอาไปข้างล่างเกินไปพวกนี้โดนกล้ามเนื้อมันก็ bleed ได้เหมือนกัน stop bleed ยาก นะครับ สำหรับการจัดท่าตรงนี้นะมีใครสงสัยอะไรไหมครับตำแหน่ง
ไม่มีหัวไม่มีตัว
คือนี่จะเป็นเหมือนหนังคนแก่ไม่ยืดหยุ่น
ใช้เป็นวิตอะดรีนาลีน
อะดรีนาลีน 1 หรือ 2%
ต่อไปนะครับนะ อันนี้ก็เป็นการ เตรียมใส่ ICD นะครับอันนี้ถ้าเกิดเราเลือกได้แล้วนะครับเป็น intercostal space นะฮะหรือว่าเราได้ intercostal space ที่ 5 นะครับอันนี้ขอบ rib นะฮะขอบ rib นะ นะครับ
เบอร์
สิ่งที่เราเอายาชานะครับ ยาชาเราจะเอา1%นะ with 1% อะดรีนาลีน with อะดรีนาลีนได้นะครับ 1% Xylocaine หรือ 2% Xylocaine with อะดรีนาลีนก็ได้ประมาณ 8-10 ซีซี นะครับ มือโดนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้แล้วครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะฉีดไม่ได้เพราะมันเป็นหลอดเทียม เข็มฉีดก็ใช้เข็มยาวนะครับเบอร์24ถ้ามี25ยาวก็เอาเบอร์25ก็ได้นะครับ ถ้าเราเลือกตำแหน่งได้แล้วนะครับอันดับแรกนะครับสิ่งที่คนไข้จะเจ็บเยอะที่สุดก็จะมีหนึ่งที่ skin นะครับอันที่2ตรง periosteum นะฮะจุดที่3อยู่ก็คือ parietal pleura นะครับ อันดับแรกเลยครับเราต้อง seal ตรง skin เข้าไปก่อนนะครับ ไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะทำ diagnostic test ด้วยก็ได้นะครับก็ draw เป็น negative pressure เข้าไปด้วยนะครับ ที่เข้าบนนะครับเสร็จเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไข้เป็น pneumothorax เป็นลมแล้วก็ดูดได้ลมปุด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 เข้ามาเนี่ยแสดงว่ามันเข้าไปใน pleural แล้ว pleural cavity แล้วนะครับเราก็ถอยออกมานะครับเพราะถ้าเราฉีดตอนนั้นเข้าไปเนี่ยยาชามันจะเข้าไปใน pleural cavity มันจะไม่ได้ประโยชน์นะครับเราก็ถอยออกมานะครับดูดจนไม่มีลมผุดออกมานะครับตรงนี้ตรงถ้าถึง parietal pleura เนี่ย มันก็จะอยู่แล้วก็ฉีดยาชาเข้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปฉีดทั้งหมดให้ครบทุกที่ที่ว่าเราจะต้องแหวกเข้าไปทั้งชั้น muscle subQ อะไรพวกนี้ต้องเอาให้ทั่วนะฮะ การลง incision นะครับลง incision นะครับ ให้เปิดแผลกว้างประมาณ เซนครึ่งถึง2เซนนะครับถ้าจะให้ดีนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับ ก็เอาตรงขอบ rib เลยขอบตรงขอบบนของ rib เลยนะครับ ลงเลยให้ผ่านนะครับให้ผ่านชั้น skin แล้วก็ subQ นะฮะให้ผ่านชั้น subQ ประมาณ หนึ่งครึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ clamp แหวกนะครับ clamp แหวกเนี่ยคือเวลาเรามองเนี่ยเราต้องมองไปทาง รักแร้ของผู้ป่วยนะครับถ้าเรามองไปแบบนี้ ทิศทางไกด์ของเราเนี่ยถ้าแหวกมันจะ เป็น track ที่จะไกด์ของ tube ทางที่ทาง tube ที่เราจะใส่ไปโดยปริยายด้วยนะครับ แบบนี้แล้วก็ไต่แหวกเข้าไปเรื่อยๆนะครับใส่เข้าไปแล้วก็แหวกแหวกให้กว้างนะครับ แล้วก็ชั้นกล้ามเนื้อก็แหวกเข้าไปให้กว้างนะครับ ไต่เข้าไปนะครับไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ พอเข้าไปข้างในเนี่ยก่อนที่เราจะแทงเข้าไปตรง pleura นะครับเราต้องเอามือเนี่ย มาไกด์ไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยดันเข้า คนไข้เคลื่อนครับช่วยดันคนไข้ให้หน่อย ขอโทษนะครับ นะครับถ้าเกิดมีเลือดหรือมีลมนะพวกนี้ลมมันถ้าเราง้างออกนะครับนะ pleura ง้างออกแล้วเนี่ยมันก็จะบางทีจะลมฟู่ออกมาหรือถ้ามีเลือดบางทีเลือดก็จะไหลออกมาได้ถ้าเกิดเรา clamp pleura แล้วนะครับ วิธีที่แนะนำอีกหน่อยหนึ่งที่เขาให้ทำแนะนำให้ทำนะครับก็คือหลังจากตัดไปรูแล้วก็ทำเป็น Digital Exploration นะครับเพื่อเข้าไปล้วงดูนะครับว่ามี ข้างในเนี่ย มี adhesion อะไรไหมแล้วก็ break down adhesion ออกให้หมดนะครับและที่สำคัญการที่เราใส่นี้เข้าไปเนี่ยมันก็ยังสามารถวัดความลึกของ chest wall ได้ด้วยว่า chest wall เราหนาเท่าไหร่ นะครับ ต่อไปนะครับการใส่นะครับ การใส่ tube นะครับ ถ้าเราเลือก tube ได้แล้วนะครับก็ clamp ออกเป็น clamp ลอง clamp กลางหน่อยนะ ก็มี clamp เป็นไกด์นะครับหยิบให้ตรงนี้เป็นแคบๆเป็นแบนๆหน่อยนึงนะครับเพราะว่า เราจะเข้าไปตามแนวแผลนะครับ ระวังนะครับอย่าให้ clamp ของเรามันโผล่อยู่เหนือ tube นะครับ ตอนนี้อีกวิธีหนึ่งเราก็ clamp ใช้ตัวนี้ไปก่อนก็ได้นะเพื่อไม่ให้ fluid มันไหลลงมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ มันมีท่อตันอยู่แล้วถ้าเกิดมันปล่อยมาแล้วมามันก็จะไม่ออกลมก็จะไม่เข้าสิ่งที่เรากลัวก็คือถ้าเกิดไม่มีท่อที่นี้ถ้าเราไม่ clamp ไว้ นะลมมันจะเข้าได้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันอุดตันอยู่แล้วแต่ว่าในกรณีที่เราจำเป็นต้อง clamp เนี่ยเพราะว่า ถ้าเกิดมีเลือดออกมามันไหลมาตรงนี้เวลาเราจะตัดสายเนี่ยเลือดมันก็จะโผล่ออกมาตรงนี้ได้ตรงนี้นะครับ clamp ท้ายด้วยนะฮะ วิธีใส่เข้าไปนะครับนะแล้วค่อยๆไกลเข้าไปนะฮะ ค่อยๆดันเข้าไปนะทิศทางนะครับ นะ พอมันรู้สึกว่าผ่าน pleura แล้วนะครับวิธีที่เราจะดันก็คือ ถ้าเป็นลมนะถ้าเป็นลมอย่างเดียวบางทีเราจะพอยขึ้นข้างบนหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นน้ำเป็นหนองหรือเป็นเลือดนะครับเราจะเอาจาก anterior ไป posterior แล้วก็จากเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะครับ
ตามแอนติ
วิธีใส่เข้าไปนะครับ พยายามหมุนหน่อยนะฮะหมุนที่เราหมุนเนี่ยเพราะว่า จะให้สายของเราแคมๆเข้าไปมันจะไม่ kink ในกรณีที่เราหมุนได้อย่างเงี้ย เขาบอกว่า สายของเราจะไม่ kink แน่นอนนะครับเพราะว่า ถ้ามัน kink งออย่างเงี้ยถ้าเข้าไปแล้วมันพับเนี่ยมันจะหมุนไม่ได้นะถ้าแบบนี้โอกาส work สูงสุดนะครับ ใส่เข้าไปลึกแค่ไหนนะครับใน ATLS ของฉบับล่าสุดเขาใช้ แล้วแต่ความลึกของความหนาของหน้าอกเขาใช้ที่ 10 ถึง 14 นะฮะแต่ว่าคนไทยเนี่ยตัวเล็กนะ size mini นะครับถ้าเป็น 10 ถึง 4 บางทีอาจจะลึกไปนะครับบางทีเขาก็แนะนำว่า 8 ถึง 10 ก็น่าจะพอละนะครับ จุดประสงค์คืออะไรจุดประสงค์ก็คือให้รูสุดท้ายเนี่ย เข้าไปอยู่ใน pleural cavity นะครับ ถ้ารูสุดท้ายเนี่ย มาอยู่ใกล้เกินไปนะครับสิ่งที่เรามาก็คือบางทีมันก็จะ ดึงอยู่เนี่ยเวลาเราเย็บ skin เวลามันดึงล้างบางทีมัน skin เรามันยืดหยุ่นอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็เคลื่อนผิวเคลื่อนมาได้เป็นเซนถึง2 เซนถ้าเราใส่พอดีเนี่ย รูสุดท้ายอาจจะมาอยู่ที่ chest wall เกิดเป็น subcutaneous emphysema ได้ นะครับคนนี้สมมติว่าเราเอาไปที่-10นะครับต่อไปก็เป็นเรื่องของการเย็บนะ
ตัดก่อนนะครับ
เย็บก่อนก็ได้ครับ
ได้
การใส่อีกแล้วเนี่ยการเย็บ fix นะครับอย่างของเราต้องใช้ ไหมเบอร์ใหญ่นะครับอันนี้ของเรามี10ใช้10นะครับ หนังของเรามันไม่ยืดหยุ่นนะ
อยากไปได้แค่นี้ใช่ไหม ที่หนูเคสแล้วก็เคส
เวลา fix เราก็มี fix ได้หลายวิธีนะฮะ อันนี้จะใช้ fix แบบ fixing knot นะครับวิธีทำนะครับเอาแบบนี้นะวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็สายที่มาหยอดตรงนี้ อันนี้คือ knot แรกนะครับ ต่อไป knot ที่2เราแบบนี้นะฮะ หยอดอย่างนี้นะครับทิ้งมาอย่างนี้ เข้า เคลื่อนเข้าไปนะฮะ ขออีก knot หนึ่งนะฮะ มันจะได้แน่นนะครับอันนี้ก็วางสายนี้ไว้นะครับ อีกสายนี้ก็เปลี่ยนสายนะฮะทำเหมือนเดิมนะฮะ แบบนี้นะครับ จะทำแบบนี้ก็ได้ขอให้อยู่นะฮะ แบบนี้ แล้วเราก็ผูกกันอีกทีหนึ่ง เราจะมาผูกอีกถ้าเรากลัวมันหลุดนะฮะ เราก็ผูกเอามาอีกรอบนึงก็ได้เอาฝั่งนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะฮะมันจะได้ป้องกันการเลื่อนหลุดหลายรอบ อันนี้เราก็ตัดไหมได้นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องการต่อสายนะครับ ต่อสายนี้ตัดแล้วนะฮะ เราตัดเอียงๆหน่อยเนาะ ตัดเลยไหมครับ
ตัดเลย
ตัดเลยเพราะตอนนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วตัดเอียงหน่อยนึง นะครับที่ต้องตัดเอียงเพราะว่าเวลาเราต่อเนี่ย ถ้าตัดตรงๆมันจะสอดยากนะครับเอาจุ่มลูกลื่นสักหน่อยนึง ลูกลื่นหน่อยนึง อันนี้เราต่อลูกลื่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับต่อสายเข้าไป อันนี้ทุกอย่างต้อง keep sterile หน่อยนะครับตรงนี้เนาะ keep sterile นะครับหลังจากนั้นเราก็ค่อยปล่อย clamp นะครับ ตอนนี้ไม่มีน้ำไหลไปนะครับตอนนี้ยังไม่ไหลนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการปิดนะฮะเราใส่เรียบร้อยแล้ว fix เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแน่นละนะฮะ ขอ white gauze นะครับ ก๊อซ white gauze เลยนะครับ
เป็นไวโกดแห้งๆเลยใช่ไหมคะ
ถ้ามีวาสลีนก๊อซก็ดีนะถ้าไม่มีเราใช้ sterile gauze ก็ได้นะครับ วิธีวางก็โปะอีกรอบนึงนะครับ เราวางสายอย่าให้สายลงไปข้างหลังนะครับเอาไว้แนบตัวผู้ป่วย เอาไว้แนบตัวผู้ป่วยนะ เอาใส่เอาใหญ่โปะใหญ่เลยโปะใหญ่เลยครับ โปะใหญ่เลย โปะใหญ่เลย อันนี้ก็เอาออกได้เลยนะครับนะเตรียมไฮป้าฟิกนะครับ
อ๋อ จับ
เอาแผ่นแบบโปะอย่างนี้เลยนะครับ
แผ่นใหญ่เลยเหรอครับ
เอาแผ่นโปะอย่างนี้เลย
ลุงดิ้นมากเลยจะตกเตียงอย่าง
โบเห็นแล้ว แดงแดงอยู่เห็นแกเอื้อมไกลถึงอย่างนี้
อันนี้ของ
ลองค่ะ
แก้ว
ให้แย่งจุ่ม
อันนี้น่าจะมี
ถ้าจะเป็นเปล่าไม่มีของทางตัวนี้
ขวดน้ำขวดน้ำใช่ไหม ถ้าที่ไหนกัน
ใช่ถ้าของมันจะได้
นะครับอาจจะ fix ตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับและที่สำคัญนะสุดท้ายเราต้อง fix ตรงนี้ด้วยนะครับ
ต่อใส่หม้อใบไม่มีใส่ ต่อใส่หม้อใบ
แผนการตีหน้าอย่าง
เดี๋ยวสิพาใส่วันพุธใช้ถึงเวรนำ อยู่ในสีน้ำเก่า
พอเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ส่งผู้ป่วยไป
ใช้ขึ้นเวรวันพุธพาใส่
ไปเอ็กซเรย์ confirm ข้างในทีนี้นะครับ แล้วก็เป็นการจบ complication ที่อาจจะเจอ